เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าฟังก์ชัน TikTok Shopping อ่ะที่จะเข้ามาที่ไทยอ่ะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel คลิปนี้ค่ะชีจะมาอัปเดตนะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับ TikTok ค่ะ คือว่ามีข่าวล่ามาแรงนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทาง TikTok Thailand เขาก็กำลังซุ่มทำฟีเจอร์ใหม่อยู่นะคะ ซึ่งฟีเจอร์นั้นนะคะสำคัญมากๆเลย ชีเคยพูดไว้ในคอร์สสร้างตัวตนที่ชีเคยสอนมานะคะ ว่าสักวันหนึ่งนะคะ TikTok เขาจะทำฟังก์ชันนี้ออกมาค่ะ และฟังก์ชันนั้นก็คือฟังก์ชันที่มันใช้ขายของในแอป TikTok ได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ชอบการรีวิวอยู่แล้ว มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ แล้วอยากจะขายสินค้านะคะในช่อง แล้วอยากจะขายสินค้าของตัวเองนะคะ ในช่องของตัวเองเนี่ย แล้วคนที่ดูรีวิวของเรานะคะ อยากจะกดสั่งซื้อก็สามารถกดได้เลยนะคะ ฟังก์ชันตัวนี้มันกำลังจะมาค่ะก่อนหน้าที่เราจะไปดูหน้าตาของฟังก์ชันที่อยู่ในแอป TikTok นะคะ ที่เรากำลังจะได้ใช้กันนะคะ เดี๋ยวชีจะพาไปดูทางฝั่งของจีนกันก่อนค่ะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ แล้วคนดูเนี่ยหรือว่าคนที่สนใจอยากจะซื้อสินค้าเวลาเขากดซื้อเขาจะทำยังไงได้บ้าง และเราเป็นคนขายสามารถใส่อะไรลงไปได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งของจีนกันก่อนค่ะตอนนี้นะคะชีก็ได้เข้า TikTok ของจีนแล้วนะคะ ซึ่ง TikTok ของจีนเนี่ยมันเป็นคนละแอปกันนะคะ กับที่เราใช้ TikTok อยู่ทุกวันนี้นะคะ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลด TikTok จีนนะคะ ก็ไปดูได้ที่ลิงก์นี้นะคะ ชีทำคลิปสอนไว้แล้วค่ะแล้ว TikTok จีนแตกต่างกับ TikTok ไทยยังไงนะเหรอคะ ก็ TikTok จีนนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ TikTok ตัวแม่นะคะ ต้นฉบับของ TikTok เลยนะ มันเป็นกำเนิดของ TikTok ซึ่งมาจากประเทศจีน และเขาก็เล่นได้เฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ หรือว่า China Mainland ค่ะ ก็ถ้าเราเข้าไปเล่นนะคะ อยากจะขายสินค้าของไทยให้กับคนจีนนะคะ ก็สามารถเข้าแอปนี้นะคะ ที่ชื่อว่าโต่วอินนะคะ คนละแอปกันกับ TikTok นะ เขาชื่อโต่วอินนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลย และวิธีการดาวน์โหลดมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูได้ค่ะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะชีก็เข้าไปใน TikTok จีนนะคะ หรือว่าโต่วอินเรียบร้อยแล้ว และชีก็กำลังเข้าไปดูในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งนะคะของเออพี่คนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าในหน้าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยขายสินค้าอะไรบ้างนะคะ กดเข้าไปเลย นี่นะคะชีจะกดเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ของเขา จะเห็นว่ามันมีรูป shopping bag อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราก็กดเข้าไปเลย จะเห็นว่าเขาขายเครื่องสำอางนะคะ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ อย่างเช่นเซรั่มลังโคมนะคะ เอส เค ทู นะคะ แล้วก็มีครีมดินสอเอ่ออายไลเนอร์ดินสอเขียนคิ้วอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปซื้อสักหนึ่งชิ้นนะคะ อ่ะอันนี้นะคะหนึ่งหยวนนะคะหนึ่งหยวนก็ประมาณห้าบาทนะคะนี่เขาก็ขายตรงนี้นะคะ หน้าตาที่เราเห็นนะคะทุกคนสังเกตเห็นไหมคะมันคล้ายๆกันกับ Shopee และ Lazada เลยนะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการที่จะขายสินค้านะคะไปยังคนจีนนะคะอย่างเช่นบางคนมีสินค้าพวกของฝากหรือว่าของไทยที่เราอยากจะ go inter ไปที่ประเทศจีนนะคะทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าคนจีนเนี่ยมีกำลังซื้อเยอะแค่ไหนนะคะมหาศาลเลยนะคะอ่ะก็มาเข้าสมัคร TikTok จีนนะคะแล้วก็เปิดร้านค้าแบบนี้ได้เลยไม่ต้องรอนะคะกว่าฟังก์ชันจะมาที่ไทยก็เราก็ยังไม่รู้นะคะต้องรอกันไปก่อนอ่ะ สมมุติว่าชีจะซื้อเซรั่มลังโคมตัวนี้นะคะหกร้อยแปดสิบห้าหยวนนะคะประมาณกี่บาท สามพัน กว่าบาท สี่พัน อ่ะ สี่พัน นะคะอ่านี่นะคะก็เป็นรายละเอียดหลังจากนั้นก็กดปุ่มสีแดง นี่มันก็เหมือนใน Shopee และ Lazada เลยนะคะจะซื้อกี่ขวดก็กดไปนะคะและวิธีการชำระเงินนะคะก็มีอยู่สองช่องทางนะคะจือฟู่เป่านะคะก็คือทาง Alipay นะคะกับอีกอันหนึ่งก็คือ Weixin จือฟู่นะคะก็คือการจ่ายโดย WeChat นั่นเองซึ่งใน WeChat นะคะก็เป็นแอปหนึ่งของคนจีนนะคะที่มีกระเป๋าตังอยู่ในนั้นค่ะคือปกตินะคะเวลาชีจะเติมเงินเข้าไปใน WeChat นะคะชีก็จะมีเพื่อนคนจีนคนนึงนะคะเราเอาเงินไทยไปให้เขานะคะเสร็จแล้วเขาก็จะโอนเงินหยวนมาให้เราค่ะ <laughs> วิธีการเติมเงินใน WeChat เป็นแบบนี้นะคะอ่ะถ้าเราจะซื้อนะคะก็กดสั่งซื้อนี่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลอะไรของเราลงไปนะคะเนี่ยว่าเออนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะก็ลองไปศึกษาดูกันและอันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของฟังก์ชัน TikTok Shopping นะคะที่อยู่ในแอปโต่วอินนะคะของจีนค่ะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าแล้วฟังก์ชัน TikTok Shopping อ่ะที่จะเข้ามาที่ไทยอ่ะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้นะคะทาง TikTok นะคะ TikTok แบบ worldwide นะคะเขาได้กำลังทดลองฟีเจอร์นี้อยู่นะคะซึ่งกำลังทดลองกับที่อเมริกานะคะ ยู เค แล้วก็แคนาดานะคะซึ่งตอนนี้น่าจะทดลองมาได้ประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะคะและตอนนี้อย่างที่บอกข่าวล่ามาแรงนะคะเป็นข่าววงในสุดๆเลยของประเทศไทยนะคะกำลังจะมาแล้วค่ะทุกคนอดใจรออีกนิดนะคะอ่ะหน้าตาของฟังก์ชันการซื้อของนะคะจับจ่ายใช้สอยใน TikTok นะคะหรือว่า TikTok Shopping เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะสมมติเราเข้าไปในหน้า TikTok ของเรานะคะหลังจากนั้นมันก็จะมีปุ่มที่เป็นเอ่อกระเป๋าช้อปปิ้งนะคะอยู่ตรงนี้ Shopping Bag นะคะนี่อย่างร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้าน Kylie Cosmetics นะคะซึ่งเขาก็ได้มาเปิดช่องใน TikTok เหมือนกันแล้วก็มาเปิดขายของเลยนะคะนี่จะเห็นว่าเขาขายน่าจะเป็นลิปเนาะเนี่ยค่ะเขาบอกราคาไว้เลยสิบหกดอลลาร์นะคะลองกดเข้าไปดูสักตัวหนึ่ง นี่ค่ะ เขาก็จะใส่รายละเอียดอะไรต่างๆไว้ตรงนี้นะคะอ่า รายละเอียดก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วถ้าเราจะซื้อของนะคะ ก็น่าจะกดซื้อตรงบนเว็บไซต์นะคะ ซึ่งเจ้าตัวการซื้อขายออนไลน์ตัวนี้นะคะ TikTok เขาได้ไปจับมือกับ Shopify นะคะ ซึ่งเราก็สามารถซื้อของแล้วก็สั่งของ แล้วก็แบบเออหยิบของลงในรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในนี้ได้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ สามารถจ่ายเงินเป็นแบบ Shopee กับ PayPal นะคะณตอนนี้นะคะ แต่ถ้ามาที่ไทยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ให้เชื่อมระหว่าง True Wallet นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกธนาคารต่างๆ ก็เป็นได้นะคะ ต้องอดใจรออีกนิดค่ะ มาจนถึงตอนนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ ใครที่ยังไม่มีผู้ติดตามนะคะ หรือว่าเออทำ TikTok มานานแล้วอ่ะ แต่ก็เออยังไม่มีผู้ติดตามเลย แล้วเราจะขายของได้ยังไงนะคะ คือก่อนอื่นเราต้องมาเริ่มสร้างตัวตนกันก่อนนะคะ ซึ่งวิธีการสร้างตัวตนนะคะ ชีก็ทำคลิปสอนไว้หลายๆ คลิปเลยนะคะ ในช่องสามารถกดไปดูได้นะคะ และถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ เป็นคอร์สสอนสร้างตัวตนแบบออนไลน์นะคะ เดี๋ยวชีจะลงข้อมูลไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถสมัครแล้วก็ไปเรียนกันได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวสารของ TikTok กันเพียงเท่านี้ค่ะ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ และคลิปหน้าอยากจะให้ชีรีวิวอะไรนั้น หรือว่าอยากจะพูดคุยในเรื่องของอะไรก็สามารถมาเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย